ซีดีธรรมบัรยายชุดตามพระใหม่ไปเรียนธรรมโดยพระพรมคุณาพปปรปออปยุตโตวัดยาณเวศสสก,กวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมบรรยายแก่พระนวกะรุ่นพรรษา2539ตอนที่15เรื่อง มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐขึ้นมาเลยก็หาไม่แต่ประเสริฐได้ด้วยการฝึกในวันนี้จะพูดก็คิดว่าให้สืบเนื่องจากครั้งก่อนครั้งก่อนได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับหลักการของพุทธศาสนาโดยเทียบเคียงกับสภาพภูมิหลัง ของสังคมที่พุทธศาสนาเกิดขึ้นที่อินเดียนี่ก็เห็นว่าหลักการสำคัญของพุทธศาสนานั้นก็รวมอยู่ที่ศิกขาคือการศึกษาอันนี้นั่นเป็นการพูดในแง่หนึง่งเมื่อพูดในแง่นั้นแล้วก็ควรจะพูดอีกแง่หนึง่งเข้ามาเป็นการยำ้ำถึงเหตุผลที่พุทธศาสนาสอนเรื่อง สิกขาหรือพูดให้เต็มว่าใจสิกขานี้เป็นหลักการสําคัญนี่ก็มองในแง่ที่ผ่านมาก็คือหลักการนั้นเทียบกับศาสนา,าพราหมณ์ที่เขามีการนับถืออ้อนวอนเทพเจ้าทีนี้มาดูว่าหลักการนี้นที่จริงนั้นก็เป็นการสอนตามธรรมชาติของมนุษย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเหตุผลสําคัญที่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องไตรสิกขานี่ก็เป็นเหตุผลที่เกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์หรือว่าพระพุทธเจ้าสอนหลักธรรมนี้ขึ้นมาก็สอนโดยถือเอาธรรมชาติของมนุษย์นี่เองเป็นพื้นฐานธรรมชาติของมนุษย์คืออย่างไรธรรมชาติของมนุษย์นั้นตามหลักพุทธตาสสนาก็ว่าเป็นสัตว์ที่ เรียกว่าต้องฝึกแล้วก็ฝึกได้คำว่าต้องฝึกหรือฝึกได้นี่ใช้คำบาลีว่าธรรมะธรรมะททหารธรรมะทหารก็เขียนคล้ายๆกันกับธรรมะที่เรารู้กันทั่วไปว่าหลักธรรมคำสอนหรือว่า ทอทหารมหาอากาศมอมมาสองตัวสละถ้าเป็นธรรมะที่เป็นหลักธรรมก็เพียงเปลี่ยนเป็นทอทองทอทงมหาอากาศมอมมาสองตัวสละธรรมะนั่นก็เป็นหลักกายของธรรมชาตินิธรรมะทอทหารนี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์เป็นสัตว์ที่ฝึกได้และต้องฝึกอันนี้ก็เทียบกับสัตว์ทั้งหลายชนิดอื่นสัตว์ชนิดอื่นนั่น ตามปกติโดยทั่วไปแล้วก็ถือเป็นสัตว์ที่ฝึกไม่ได้คือฝึกได้น้อยไม่ใช่หมายความฝึกไม่ได้เลยฝึกได้น้อยจกนกระทั่งการฝึกนี้ไม่ค่อยมีความหมายสําหรับการดํารงชีวิตของเขาทีนี้เขาอยู่ได้ด้วยอะไรภาษาปัจจุบันถือว่าเขาอยู่ได้ด้วยสัญชาตญาณสัตว์ชนิดอื่นเนืเกิดมาแล้วอาศัยสัญชาตญาณก็อยู่ได้เรียนรู้น้อยฝึกน้อย ัตว์ต่างๆเกิดมาออกจากท้องแม่เขานี่ชั่วประเดี๋ยวเดียวเขาก็เดินได้วิ่งได้ว่ายน้ําได้บางชนิดก็อาจจะต้องสองสมวันแต่รวมแล้วก็คือว่าเรียนรู้น้อยฝึกน้อยทีนี้ส่วนมนุษย์นั้นไม่เหมือนสัตว์เหล่านั้นมนุษย์นี้เกิดมาแล้วช่วยตัวเองไม่ได้ยังไม่สามารถดําเนินชีวิตได้ก็ต้องอาศัยพ่อแม่ เลี้ยงดูซึ่งใช้เวลานานมากอาจจะเป็นไม่ใช่อาจจะเป็นแราต้องเป็นเวลาหลายปีทีเดียวจนกระทั่งอาจจะสิบปียี่สิบปีจึงจะสามารถดำเนินชีวิตได้ด้วยตนเองทีนี้ในระหว่างที่คนอื่นเลี้ยงดูนั้นน่ะเราจะต้องมองที่ตัวเขาว่าเขาทำอะไร ระหว่างที่พ่อแม่เป็นต้นเลี้ยงดูนั้นตัวเขาเองก็คือฝึกตัวเรียนรู้ศึกษาเขาก็เรียนรู้ฝึกขัดตนเองพัฒนาตนเองในการที่จะดำเนินชีวิตเป็นอยู่ให้ได้การเรียนรู้นี้ก็แทบทุกอย่างแม้แต่ว่าการเป็นอยู่ประจำวันในเรื่องง่ายๆกิน นอนนั่งยืนขับทายสารพัดต้องฝึกหมดต้องเรียนรู้หมดไม่ได้มาด้วยตัวเองไม่ได้มาเองโดยธรรมชาติยิ่งกระทั่งในลาปีหนึ่งก็มีการฝึกเดินฝึกพูดก็ต้องมีการฝึกกันทางนั้นรียกว่าเรียนรู้นี่คือคำว่าการฝึกภาษาพระ ท่านใช้คำว่าธรรมะธรรมะทอทหารมอมาสละธรรมะแปลว่าการฝึกทอเป็นคนก็เลยซ้อนมออีกตัวหนึ่งเป็นธรรมะแปลว่าสัตว์ที่ต้องฝึกอันนี้คำว่าธรรมะฝึกเนี่ยก็เป็นศัพท์ที่ใช้แทนกันได้หรือใต้เคียงมากกับคำว่าศิกขาศิกขาก็แปลว่าเรียนรู้ฝึกเหมือนกัน เ้วใช้กันได้กับคำว่าพัฒนาก็แปลว่าทำให้เจริญขึ้นมาเพราะนั้นเราจึงแปลกันว่าเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนามนุษย์จะเป็นสัตว์ที่ต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาอย่างที่ว่ามาเมื่อเขาฝึกฝนพัฒนาเขาก็สามารถดาเนินชีวิตอยู่ได้แต่ก็เป็นข้อพิเศษเมื่อเราเทียบกับสัตว์อื่นก็คือว่ามนุษย์นั้นไม่ได้การดำเนินชีวิตมาเปล่า แต่ว่าต้องลงทุนด้วยการฝึกฝนเรียนรู้ไม่เหมือนสัตว์ชนิดอื่นที่ว่าการดำเนินชีวิตของเขานั้นได้มาส่วนใหญ่ด้วยสัญชาตญาณเพราะฉะนั้นสัตว์ชนิดอื่นนั้นพอเกิดมาก็เป็นอยู่ได้ง่ายๆเรียนรู้นิดหน่อยเท่านั้นเองสกอรเดียวก็ว่ายน้ำได้เดินได้รู้จักหากินช่วยตัวเองได้ ถ้าในแง่ของธรรมชาติพื้นฐานอย่างนี้ก็เท่ากับมนุษย์นั้นสู้สัตว์ชนิดอื่นไม่ได้สัตว์ชนิดอื่นนั้นไม่ต้องฝึกไม่ต้องเรียนรู้ไม่ต้องพัฒนามันก็อยู่ได้ด้วยสัญชาตญาณส่วนมนุษย์นั้นต้องเรียนรู้ต้องฝึกหัดพัฒนาจึงจะดําเนินชีวิตไปได้มีสัตว์บางชนิดที่ว่าฝึกได้โดยเทียบกับสัตว์ชนิดอื่นแล้วก็ฝึกได้มากหน่อยเช่นช้างมา้าลิง เป็นต้นหรือปลาโลมาอย่างงีนะ้ก็ฝึกได้มากหน่อยสามารถเรียนรู้ได้เยอะแต่ก็มีขีดจำกัดไปไม่ได้ไกลแล้วข้อสำคัญก็คือฝึกตัวเองไม่ได้ต้องอาศัยมนุษย์ฝึกให้ความสามารถนั้นมาอยู่ที่มนุษย์ที่ไปฝึกให้สัตว์อีกทีหนึ่งก็ทำให้ช้างนี่สามารถลากสุงได้ไปรบทำสงครามได้ มาก็เอามาใช้เป็นผานะลิงก็เอาไปเก็บมะพร้าวให้เจ้าของสวนเป็นต้นหรือไปเล่นละครลิงก็รวมแล้วมนุษย์เนี่ยฝึกให้เท่านั้น,น,นอ,อันนั้ก็แปลว่าสัตว์นี่เรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาได้น้อยและทาได้มากหน่อยก็ต้องอาศัยมนุษย์ฝึกให้ถึงจะฝึกอย่างไรก็มีขอบเขตจำกัดไปไม่ได้ไกล ก็จบกันแค่นั้นแหละจบแค่มนุษย์ใช้งานแล้วไปเล่นละครสัตว์ไม่ได้ดีไปกว่าน,นั้นทีนี้มนุษย์นี่เสียเปรียบตอนที่ว่าถ้าไม่ฝึกไม่เรียนรูก้ก็ไม่สามารถเป็นอยู่ได้ก็จึงเรียกว่าเป็นสัตว์ที่ต้องฝึกแต่ว่าในการที่ต้องฝึกนี่ก็เป็นสัตว์ที่ฝึกได้ด้วยตอนที่ว่าฝึกได้นี่แหละที่สําคัญมากก็คือว่าพอฝึกแล้วก็ประเสริฐ ก่งสามารถยิ่งกับสัตว์ทั้งหลายทั่วไปสัตว์ทั้งหลายนั้นอยู่ได้ในสัญชาตญาณแต่ว่าก็อยู่อย่างนั้นแหละจนตลอดชาติจนกระทั่งตายไปก็ย่ได้เกิดมาได้เท่าไหร่ก็ตายไปได้เท่านั้นไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเขาก็อยู่ด้วยสัญชาตญาณของเขาอย่างนั้นตลอดชีวิตโลกของสัตว์ทั้งหลายก็อยู่ในท่ากลางธรรมชาติ อยู่ตามพื้นฐานเดิมส่วนมนุษย์นั้นเป็นสัตว์ที่ฝึกได้เพราะความที่ฝึกได้เรียนรู้ได้พัฒนาได้ก็เลยฝึกกันเรื่อยไปฝึกไม่รู้จักจบเรียนรู้ถ่ายทอดความรู้จากบรรพบุรุษก็ได้ตัวเองเรียนรู้ฝึกตัวเองให้ทําอะไรต่างๆได้จงกระทั่งว่าเรียกได้ว่าแทบไม่มีขีดจํากัดน,นี่พอมนุษย์เรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาไปก็ สามารถที่จะมาประดิษฐ์สร้างสารวัตถุต่างๆที่เป็นของเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ตลอดจนกระทั่งเป็นเทคโนโลยีก็ทําให้โลกมนุษย์นั้นเจริญก้าวหน้าแล้วก็มีการจัดสรรระบบสังคมความเป็นอยู่อะไรต่างๆขึ้นมาเป็นวัฒนธรรมเป็นอารยธรรมก็เป็นโลกของมนุษย์ต่างหากกลายเป็นว่า เวลาเราพูดถึงคำว่าโลกนี่ก็เลยต้องแยกไปว่าเออเป็นโลกตามที่มีอยู่ตามธรรมชาติเรียโลกธรรมชาติหรือเป็นโลกที่มนุษย์สร้างสารรค์ขึ้นมาโลกมนุษย์นี้มีความพิเศษแปลกไปจากโลกของธรรมชาติเป็นอีกโลกหนึ่งเลยอันนี้มนุษย์นี่ก็ฝึกฝนพัฒน,นาได้อย่างที่ว่าในทางเรื่องของวัตถุก็ได้ในทางจิตใจก็มีคุณธรรมที่ประเสรศิฐ จนกระทั่งว่าเป็นมนุษย์ที่เราเรียกว่าดีงามยอดเลิศสูงสุดแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือปัญญามนุษย์มีปัญญาที่พัฒนาได้จนกระทั่งสามารถตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็ได้เราก็เลยตั้งเอาพระพุทธเจ้านี้เป็นแบบให้เห็นว่าบุคคลที่พัฒนาสูงสุดแล้วก็เป็นพระพุทธเจ้า เนี่ยตกลงว่ามนุษย์นี่มีความประเสริฐอยู่ที่ฝึกได้นั้นการที่เป็นสัตว์ที่ฝึกได้นี่แหละเราจึงเรียกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐที่บอกว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐไม่ใช่ประเสริฐลอยๆแต่ว่าประเสริฐที่ฝึกได้หรือว่าฝึกแล้วจึงประเสริฐก็พูดให้เต็มว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐด้วยการฝึกหรือจะเติมต่อไปก็ได้ว่าถ้าไม่ฝึกก็ไม่ประเสริฐ ถ้าไม่ฝึกไม่เรียนรู้ไม่พัฒนาแล้วก็จะด้อยยิ่งก,ว,ว,ดดกว่าสัตว์ชนิดอื่นไม่มีสัตว์ชนิดใดที่แย่กว่ามนุษย์เพราะสัตว์ชนิดอื่นอาศัยสัญชาตญาณอยู่ได้แต่มนุษย์นี่เพียงสัญชาตญาณก็อยู่ไม่ได้ะนั้นมนุษย์แย่กว่าสัตว์อื่นแต่ว่าเพราะเป็นสัตว์ที่ฝึกได้ก็เลยกลายไปว่าเมื่อฝึกแล้วก็ประเสริฐอย่างยิ่งประเสริฐจนกระทั่ง พระพุทธเจ้าให้กำลังใจมนุษย์ไว้ว่ามนุษย์ที่ฝึกตนดีแล้วนั้นประเสริฐแม้กว่าเทวดาและพระพรหมแม้แต่เทวดาและพระพรหมก็หันมาเคารพบูชาพระมนุษย์ที่ฝึกตนแล้วเราถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้พัฒนาฝึกตนสูงสุดแล้วก็จึงใช้พระพุทธเจ้าเป็นแบบฉบับแล้วก็ว่าเทวดาและพรหมก็มาน้อมนมัสิกา,การพระพุทธเจ้า จะมีคาถาแสดงความประเสริฐของมนุษย์นี้ในเรื่องเกี่ยวกับการฝึกนี้เยอะอย่างคาถาหนึ่งในธรรมบทก็บอกว่าวรมสัสสตราทันตาอาชานียาจสินทวาคุณชราจะมหานาคาอัตทันโตตโตวรังบอกว่าอะไรพวกอัสดรช้างมาน่า ทั้งช้างทั่วไปและช้างหลวงต่างๆเนี่ยฝึกแล้วประเสริฐเนี่ยหมายว่านี่ขนาดที่สัตว์ชนิดที่ฝึกได้นะก็ฝึกแล้วก็นับว่าประเสริฐดีใช้งานใช้การอะไรได้มีความสามารถมากแต่ถ้าบอกว่าอัตทันโตตะโตวรังคนที่ฝึกตนแล้วประเสริฐกว่านั้นนะก็มาจกที่มนุษย์ว่ามนุษย์นี่แหละฝึกได้มากและประเสริฐที่สุดจริงๆ จงกระทั่งถึงคาถาอย่างคําว่ามนุสภูตังสัมพุทธทังอัตถันตังสมาหิตังเทวาปินมัสสันติว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ทั้งที่เป็นมนุษย์นี่แหละฝึกพระองค์ดีแล้วมีพระฤทัยอบรมถึงที่แล้วแม้เทพทั้งหลายก็น้อมนมันสการเนี่ยก็เป็นคาถาที่แสดงธรรมชาติของมนุษย์ด้วยแล้วก็ให้กำลังใจแก่มนุษย์ด้วย ว่าเรานี่สามารถฝึกตนให้ดีให้ประเสริฐได้น,นั้นก็หลกักของพุทธศาสนาก็จึงถือว่ามนุษย์นั้นต้องฝึกนี่เราจะมีชีวิตที่ดีงามก็ต้องฝึกฝนพัฒนาเพราะาธรรมชาติของเราเป็นอย่างนั้นถ้าเราไม่ฝึกฝนพัฒนาเราก็แย่เราก็ด้อยกว่าสัตว์ชนิดอื่นแต่ถ้าเราฝึกฝนพัฒนาแล้วก็เหมือนกับว่าฝึกอย่างไรได้อย่างนั้นจึงกระทั่งเป็นผู้ประเสริฐที่สุดเมื่อมนุษย์ ได้มองเห็นธรรมชาติเขาตนเป็นปอย่างนี้แล้วก็จะได้ตั้งจกุกตั้งใจนําเอาหลักการเราว่าธรรมชาตินี้มาใช้ประโยชน์ในการที่จะทําให้ชีวิตของตัวเองดีงามประเสริฐขึ้นไม่เช่นนั้นแล้วก็จะฝึกหรือเรียนรู้โดยไม่รู้ตัวเท่าที่พอจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างที่กล่าวแล้วว่าการดำเนินชีวิตของมนุษย์นั้นไม่ได้มาเปล่าๆแต่ต้องลงทุนด้วยการเรียนรู้และฝึกฝน นั้นเราก็ฝึกฝนในการเดินในการกินในการพูดเป็นตน้นพอเราพูดได้เดินได้เป็นอยู่ประจําวันได้เราไม่สํานึกตัวหนักในธรรมชาติของเราที่ว่าถ้าฝึกแล้วจะดีงามประเสริฐเราเอาพออยู่ได้แล้วเราก็เลยหยุดเราก็หยุดฝึกหยุดเรียนรู้แค่ว่าพูดได้กินได้เดินได้อยู่ได้เพราะฉะนั้นศักยภาพความสามารถที่มีอยู่ก็เลย ไม่ได้ผลไม่สำฤทธิ์ผลไม่ออกผลมาให้เกิดประโยชน์เท่าที่ควร<ม>ก็เอาแค่อยู่ได้พูดได้เป็นต้นนี่ถ้าเราฝึกต่อไปก็จะสามารถมีความประณีตของพฤติกรรมพฤติกรรมต่างๆในการเคลื่อนไหวในการเป็นอยู่ในการพูดเป็นต้นเนี่ยก็ประณีตยิ่งขึ้นแล้วก็ได้ผลมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ถ้าเราไม่ฝึกฝนต่อเราก็ได้แค่เดินได้พูดได้แต่พอเราฝึกแล้วเดินเป็นพูดเป็นเป็นต้น,นก็ทำให้ได้ผลดียิ่งขึ้นอย่างเรามีวัฒนธรรมเป็นต้นมีมาเรื่องของมารยาทอะไรต่างๆนี่เป็นการฝึกให้มีพฤติกรรมที่ประณีตยิ่งขึ้นนอกจากพฤติกรรมประณีตยิ่งขึ้นแล้วจิตใจก็ประณีตยิ่งขึ้นมีคุณธรรมมากขึ้นเป็นต้น แต่ที่สําคัญที่สุดก็อย่างที่กล่าวแล้วก็คือปัญญาปัญญาก็จะมีความเฉียบคมมีความลึกซึ้งมีความกว้างขวางมีความละเอียดละออยิ่งขึ้นเจงกระทั่งว่าอย่างรู้ถึงสัจธรรมความจริงทังสิ่งต่างๆสามารถเชื่อมโยงเหตุปัจจัยต่างๆสามารถคิดการแก้ปัญหาสามารถสร้างสรรค์อะไรต่างๆได้ จึงได้เกิดเป็นอารยธรรมวัฒนธรรมของมนุษย์นั้นถ้าเราไม่หยุดเสียมนุษย์ก็จะใช้ความสามารถตามธรรมชาติคือการฝึกตนได้เนี่ยทำให้ตนเองกลายเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐเมื่อเรารู้ตระหนักในธรรมชาติอย่างนี้แล้วก็เลยพยายามฝึกฝนพัฒนาตนอยู่เสมอเราก็พูดได้ว่าชีวิตของมนุษย์นั้นที่มีมาได้อยู่ได้ก็อยู่มาได้ด้การเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนเอง เพราะนั้นถ้าเราจะมีชีวิตที่ดีงามเราก็ต้องเรียนรู้ฝึกฝนถ้าฝึกหัดพัฒนาเรื่อยไปก็สรุปว่าชีวิตของมนุษย์นั้นที่เป็นชีวิตที่ดีงามได้ก็ได้การเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาที่เรียรกว่าการศึกษาหรือจะใช้ศัพท์พื้นฐานวัฒธรรมก็ได้นี่เมื่อเราฝึกหัดพัฒนาไปก็เป็นสัตว์ผู้ประเสริฐพระพุทธศาสนาก็เอาหลักการนี้มาใช้ก็ให้มนุษย์นี่ฝึกหัด พัฒนาตนเองเรียนรู้อยู่เสมอก็ใช้หลักที่เรียกว่าศิกขาแล้วก็พัฒนาสามด้านทั้งพฤติกรรมจิตใจและปัญญาฝึกหัดเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาในด้านพฤติกรรมก็เรียกว่าศีลฝึกฝนพัฒนาในด้านจิตใจก็เรียกว่าสมาธิแล้วก็ฝึกฝนพัฒนาในด้านปัญญาก็ยังคงชื่อเดิมว่าปัญญานี้เมื่อฝึกหัดพัฒนาไปมนุษย์ประเสริฐยิย่งขึ้นก็จะ เลี่ยนจากมนุษย์ที่เรียกว่าปุถุชนไปเป็นมนุษย์ที่เรียกว่าเป็นผู้ที่อยู่ในขั้นที่มีการศึกษาหรือกําลังศึกษาก็เรียกว่าเสกขาหรือเสกขัก็คือคําว่าศิกขานั่นเองมาเรียกคนศิกขาเป็นนามแสดงถึงสภาวะคือการเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาอันนี้พอมาเป็นคน ก็เปลี่ยนอีกเป็นเอศขาก็เป็นเสกขาแล้วทำอาเป็นอาก็เป็นเสกขัดนี่คือคนที่กำลังศึกษาหรือมีการศึกษามีคำแยกผู้มีการศึกษานี่เป็นระดับต่างๆขั้นตอนเรียกว่าเป็นโสดาบันแล้วก็สูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเรียกว่าสกทาคามีและสูงขึ้นไปขั้นหนึ่งเรียกว่าอนาคามี สามระดับนี้เรียกว่าเป็นเสกขาหรือจะพูดให้สั้นเขาอีกตัดกองไปเหลือเสขะเสขาหรือเสกขาแปลว่าผู้ยังศึกษาหรือกําลังศึกษาหรือเรียกว่ามีการศึกษาก็ได้บางครั้งก็ยอมลดหย่อนให้เรียกเอาผูุ้ชนที่เป็นชั้นดีผูุ้ชนชั้นดีท่านมีศัพท์เรียกว่ากัลยาณะผูุชนผูุ้ชนชั้นดีก็ยอมให้เป็นเสขะหรือเสกขะได้ แปลว่าผ like mm ู hmm. <Dr. S 1> ้มีการศึกษาหรือกําลังศึกษาแต่ว่าคนทั่วไปนี่ก็เรียกว่าปุถุชนเฉยๆผูุ้ชนนี่แปลว่าคนที่ยังหนาอยู่หนาหมายความว่ายังมีกิเลสมากถ้าเป็นคนที่เป็นปุถตุชนกิเลสหนามากก็มืดบอดเลยท่านเรียกว่าอันธภาลปุถตุชนนั้นปุถุชนชั้นหยาบเรียกว่าอันธภาลปุถุชนแปลว่าปุถุชนผู้อันธะแปลว่าบอด แล้วก็ภาละก็แปลว่ลาเขาเป็นอันธพานไปทีนี้พอดีขึ้นมาก็เป็นกาลยานุปุถุชนนี่จัดเข้าในระดับของคนที่มีการศึกษาแต่ก็ยังต้องศึกษาอยู่แล้วก็ไปเป็นโสดาบานสกทาคามีอนาคามีนี่ทั้งหมดเนี่ยยังอยู่ในระดับยังต้องศึกษาทีนี้พอศึกษาจบไม่ต้องศึกษาอีกต่อไป ก็เป็นพระอรหันต์เรียกว่าอาเสขะหรืออเสขะก็มีบุคคลระดับเดียวที่ไม่ต้องศึกษาถือว่าจบการศึกษาเรียกว่าอาเสขะคือพระอรหันต์รวมทั้งพระพุทธเจ้าด้วยก็เป็นพระอรหรนันต์เหมือนกันอันนี้ใครยังไม่เป็นพระอรหันต์ก็เลยต้องศึกษาด้วยไปนั้นอย่างพระที่บวชมานี่ก็เข้ามาเพื่อจะเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาตนเอง อันนี้ตราบใดที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ก็ยังต้องศึกษาแม้แต่บวชมาห้าสิบหกสิปีจนกระทั่งว่าเป็นพระเถระผู้ใหญ่เป็นมหาเถระพรรษาอาจจะเอ้าอยู่ถึงอายุเก้าสิบก็อาจจะพรรษาก็แถวแถวเจ็ดสนะิบก็ยังต้องศึกษาอยู่นั่นแหลนะไม่รู้จบเป็นเรื่องของชีวิตของเราบอกแล้วว่าชีวิตที่ดีงามคือชีวิตแห่งการศึกษาเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาต้องเรียนรู้เรื่อยไป ถ้าใครไม่ศึกษาบทเป็นพระเข้ามาอายุ70-80ปีแล้วนะถือว่าตัวบทนานไม่ศึกษาไม่เรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาตัวเองต่อไปก็ถือว่าตกอยู่ในความประมาทนะก็ผิดธรรมะผิดผิดธรรมชาติของตัวเองละนั่นศึกษาก็ไม่รู้จบเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าการศึกษาตลอดชีวิตนะเพิ่งมาระยะหลังเนี่มานิยมให้คนต้องมีการศึกษาตลอดชีวิต พุทธศาส,สนาสอนมาตั้งนานแล้วถือว่าเป็นอย่างนั้นเองเป็นธรรมชาติของมนุษย์ก็ต้องศึกษากันไปจนกว่าจะเป็นพระอรหันต์เดี๋ยวนี้เราก็มาบอกว่าอ้าวสังคมก็ให้เป็นสังคมแห่งการศึกษาหรื e อเรียนรู้อ้าวพุทธศาสนาก็สอนมาตั้งนานแล้วว่าคนทุกคนนี่จะต้องศึกษาเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาในสังคม <villain> มนุษย์ก็เป็นสังคมของคนที่เรียนรู้ศึกษาพัฒนาทั้งนั้นเวลาศึกษาพัฒนาอย่างนี้ มาเป็นพระโสดาบันขึ้นไปเนี่ยจกนกระทั่งเป็นพระอรหันเนี่ยท่านจึงถือว่าเป็นอริยชนที่แท้จ,จริงพาเป็นอริยะหรืออริยะเป็นผู้เจริญเป็นผู้ประเสริฐน,นั้นอยู่ที่การที่ได้ศึกษาเพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาก็เปลี่ยนใหม่จากแนวคิดของพวกอริยนันที่เคยพูดไปแล้วว่าพวกอริยันหรือ ภาษาบาลีเรียกว่าอริยกะถือตัวเองว่าเป็นพวกที่เป็นผู้ประเสริฐเป็นพวกซ i v i l i z e นี่แต่โดยเป็นเผ่าพันธุ์ของเขาแล้วก็มากําหนดโดยวันณะว่าวันณะชั้นสูงคือวันณะแพทย์พ่อค้านักธุรกิจขึ้นไปแล้วก็พรามแล้วก็กษัตริย์เนี่ยเป็นหารยะอ,อริยชนถ้าเป็นพวกสูตรพวกยันทานก็ไม่ไม่มีทางเป็นอารยชนได้ คือความเป็นอารยชนนั้นกําหนดโดยชาติกําเนิดนี่พระพุทธศาสนาเกิดมาก็ถือว่าความประเสริฐของมนุษย์อยู่ที่การเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนที่เรียกว่าสิกขา์นี้เพระเนาะฉะนั้นผู้ใดได,ได้เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนดีขึ้นแล้วก็เป็นผู้ประเสริฐก็เป็นอารยชนพุทธศาสนาก็บอกความเป็นอารยชนนั้นมาอยู่ที่นี่แหละโสดาบันสกทาคามีนาคามีอรหันนี่แหละเป็นอารยชน เราเรียก่าเป็นอริยบุคคลเป็นภาษาบาลีสันสกฤตก,ก็เป็นอารยะนะถ้าเทียบกันกับศาสนาพราหมณ์สังคมอินเดียสมัยนั้นที่ว่าแบ่งคนเป็นสี่วรรณะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรถือว่าสามวรรณะชั้นสูงเป็นอารยชนเป็นอารยะแต่ในทางพุทธศาสนาบอกว่าความเป็นอารยชนไม่ได้อยู่ที่ชาติกําเนิดอยู่ที่การเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนา ซึงทำให้คนเรารู้จักทำกรรมที่ดีงามเป็นกุศลก็เลยจัดว่าคนที่จะเป็นอาิยชนจะมาจากชนชั้นวรรณะไหนกำเนิดยังไงก็ได้ขอให้พัฒนาตนขึ้นมาแล้วเราก็แบ่งระดับโดยอาถือเอาการพัฒนาหรือการศึกษานี้เป็นมาตรฐานในการวัดก็จัดว่าบุคคลที่ได้พัฒนามาจนกระทั่งมีคุณธรรมความดีมีสติปัญญามีพฤติกรรมในระดับหนึ่ง เรียกว่าโสดาบันสูงขึ้นไปเรียกว่าสกทาคามีสูงขึ้นไปอีกเรียกว่าอนาคามีและสุดท้ายเรียกว่าอารหันนี่แหละคนที่เป็นอย่างเงี้ยจะเป็นใครก็ได้นก็จะเป็นอารยชนเป็นอารยบุคคลที่แท,ท้จริงเพราะฉะนั้นศัพท์เก่าๆของศาสนาพราหมณ์เราก็มาใช้ในความหมายใหม่แม้แต่คําว่าพราหม์เองที่เขาบอกว่าเป็นผู้ประเสริฐ พงค์ศาสนาก็มาใช้เรียกพระอระหันต์ว่าเป็นพรามเป็นเพราะพราหมณ์ของเขาเปาผู้ลอยบาปแล้วแต่เขาไปลอยบาปในแม่น้ําคงคาพราหมณ์นี่เขาเวลาเขาจะลอยบาปเขาไปลงในแม่น้ําคงคาแล้วก็แม่น้ําคงคาก็ผาบาปไปหมดล้างบาปพงค์ะเจ้าตรัสบอกว่าเอ๊ะถ้าแม่น้ําคงคามันล้างบาปได้ในไอ้เต่าปลา ปูหอยที่อยู่ในแม่น้ำคงคามันก็หมดบาปก่อดพวกพราหมณ์สิเอานั้นนะพระพุทธเจ้าก็บอกว่านํามันพาบาปไปไม่ได้หรอกนะถ้ามันพาบาปไปได้มันก็พาบุญไปด้วยวางั้นนั่นเอางั้นก็เลยพระองค์บอกว่าการลอยบาปมันอยู่ที่นี่แหละการฝึกฝนพัฒนาตนเมื่อเราพัฒนาตนดีขึ้นมาแล้วเราก็เป็นผู้หมดบาปเป็นผู้หมดบาปลอยทั้งบุญทั้งบาปเลยพระพุทธเจ้าเอางั้น พระก็ตั้งใจจะลอยแต่บาปทีนี้พระพุทธเจ้าบอกไม่ต้องหมดไม่ต้องไปลอยเฉพาะบาปลอยให้หมดลอยทั้งบาปทั้งบุญเลยนะอันนั้นก็เป็นพระอราหารนันต์ที่พ์ทั้งพ้นจากทั้งบุญทั้งบาปพ้นหมดเลยนะสู่ความบริสุทธิ์ที่แท้จริงนะก็เราก็เลยบอกว่าพร์ที่แท้เนี่ยคือพระอระหันต์เป็นใครก็ได้จะอยู่ในวันณะไหนก็ได้ขอให้ประพฤติปฏิบัติฝึกฝนพัฒนาตนแล้วก็เป็นพร์ และเป็นความที่แท้จริงด้วยวันนี้ก็คิดว่าคงจะพูดกันเท่านี้ก่อนนะให้เห็นว่าหลักการของพุทธศาสนาเรื่องไตรสิกขานี้ก็เป็นการสอนที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงของธรรมชาติคือธรรมชาติของมนุษย์นั่นเองที่ต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาจึงจะมีชีวิตที่ดีงามได้นี่ก็ถ้ามนุษย์มาตระหนัก ำนึกในธรรมชาติของตนอันนี้แล้วก็จะได้ปฏิบัติตนให้เป็นไปนตามธรรมชาติของตนเองใช้ความจริงตามธรรมชาตินี้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็กลับทําให้ชีวิตของตนได้ดีงามประเสริฐอย่างที่กล่าวมาวันนี้ก็ขอพูดยุติกันไว้เพียงเท่านี้ก่อน